สองศูนย์สองสี่ นะครับเป็นรถเมล์ไฟฟ้าที่
ฮ่องกงก็ไม่มีเมืองไทยก็ยังไม่มี
อ่า
น้ำตาลผสมน้ำผึ้งอยู่ข้างใน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้ไปเที่ยวเซินเจิ้นกันนะคะ
ครับวันนี้เราจะ
ที่เซินเจิ้น
เซินเจิ้นกันนะครับวันนี้จะพาข้ามด่านที่หล่อวูครับ จะเป็นยังไงบ้างช่วงฟรีวีซ่าไทยจีนนะครับผม
คนไปเยอะค่ะ
ครับเดี๋ยวเราจะไปข้ามด่านกันครับนั่งรถไฟไป เดี๋ยวไปเจอกันที่เซินเจิ้นเลยนะครับผมที่ด่านหล่อวู นะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่หล่อวูนะครับฝั่งฮ่องกงนะครับเราก็จะเดิน ข้ามฝั่งจากสถานีรถไฟหล่อวูนะครับไปที่ ฝั่งเซินเจิ้นนะครับผมโดยการผ่านตม ฮ่องกงแล้วก็ไปผ่านตมจีนนะครับช่วงนี้ ก็เดี๋ยวนี้ก็ไม่ต้องขอวีซ่านะครับออกไปก็เดินผ่านไปได้เลยนะครับไปสแตมป์ที่ตมจีนแล้วก็เดินออกไปด้านนอกได้เลยนะครับช่วงนี้ ฟรีวีซ่าสามสิบวันนะครับ ชิวๆนะครับช่วงนี้ไปเช้าเย็นกลับได้นะครับผม นะครับตอนนี้เราอยู่บริเวณหน้า บริเวณแสดงจุดแสดงสินค้าของเซินเจิ้นเขานะครับ Information and Exhibition นะครับผม
ใหญ่มาก
ใหญ่มากนะครับเป็นศูนย์แสดงสินค้าแต่วันนี้เรามาแล้ว วันนี้เขาไม่ได้มีงานแสดงนะครับเขามีแต่ว่าเขากำลังตกแต่งกันอยู่นะครับ
อืมกำลังกำลัง
ครับประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ก็
ทำอยู่
ก็เสร็จนะครับ
ถ้าเสร็จแล้วคงจะ
ใหญ่มากเลยครับตรงนี้
ใหญ่โตมโหฬารมาก
ใช่ นะครับ
กว้างใหญ่ไพศาลมากเลย
ครับผม
ที่ทำเนี่ย
จะให้ชมกันนะครับ ครับนี่เป็นบริเวณด้านหน้าของ อาคารแสดง สินค้าและนิทรรศการของเซินเจิ้นเขานะครับผม ที่มีคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตอะไรเขาก็จะมาจัดกันที่นี่นะครับ หรืองานแสดงสินค้าต่างๆนะครับผม เราสามารถนั่งรถไฟสายสีเขียวมาลงที่สถานี Convention and Exhibition ได้เลยนะครับผม จากด่านหล่อวูนะครับ ใครจะมางานแสดงสินค้าที่เซินเจิ้นนี้ก็ วิ่งตรงมาได้เลยครับรถไฟสายสีเขียวครับ ใหญ่มากครับอลังการ ส่วนด้านในก็จะเป็นงานไซส์สองศูนย์สองสี่นะฮะเขากำลังตกแต่งอยู่นะครับ เข้าไปเราก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับผม เดี๋ยวเราจะพาไปที่อื่นต่อนะครับ
เดี๋ยวเราจะลองนั่งรถเมล์กันนะครับ วันนี้หน้าศูนย์แสดงสินค้านะครับ
ไปสุดสายค่ะไม่รู้จะหลงทางไหม
เอ่อเซินเจิ้นนะครับเดี๋ยวเราจะลองนั่งกันดูว่าไป ชม เซินเจิ้นกันนะครับผม ตอนนี้ฝนก็ตกนะครับ เดี๋ยวเราจะลองนั่งกัน
จะนั่ง นั่งรถชมวิวทิวทัศน์
ใช่ใช่ใช่ดูบรรยากาศที่เมืองเซินเจิ้นเดี๋ยววิวสวยๆไปฝากครับ ใช่ เป็นรถไฟฟ้าเล็กๆนะครับ ไปไปไป ฝนตกนะครับเป็นไงบ้างครับนั่งรถ รถเมล์ไฟฟ้า
น่ารักดีค่ะ
อ่าฮะ เป็นรถเมล์เล็กนะครับผม
แต่น่ารักดีค่ะ
เป็นบรรยากาศด้านนอกนะครับตอนนี้ฝนตก
ครับเป็นรถเมล์ไฟฟ้าคันเล็กๆนะครับ มีค่าโดยสารอยู่ประมาณสองหยวนนะครับผมก็อันเราก็ประมาณสิบบาทนะครับ ครับเดินนั่งรถเมล์มาเสร็จเราก็มาเจอตลาดนะครับ แต่ก็ไม่ทราบว่าเป็นตลาดอะไรนะครับ เดี๋ยวเราจะลงพาลงไปเดินชมกันนะครับผม ครับเป็นบรรยากาศภายในตลาดนะครับ ก็จะเป็นตลาดขายของแห้งนะครับ เป็นพวกขายส่งนะครับ พวกเมล็ด เมล็ดพันธุ์ ต่างๆนะครับ ออกแนวจีนๆนะครับผม นะฮะเยอะแยะเลยนะครับ เป็นสินค้าวางน่าจะเป็นขายส่งนะครับผม สินค้าเยอะแยะเลยนะครับ คล้ายๆตลาดบ้านเราคงจะเป็นสี่มุมเมืองอะไรประมาณนี้ครับ นี่ฮะก็จะมีสินค้าวาง
ตอนนี้เราก็มาอยู่ในตลาดเรียบร้อยนะครับเราเดินมีพวกของแห้งนะครับผมตลาดขายของแห้ง ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนเหมือนกันเราก็พามาเดิน รู้แต่ว่าอยู่ในเซินเจิ้นนะครับ ครับนั่งรถ เมล์แล้วก็เลาะไปทั่วนะครับ เรื่อยเปื่อยนะครับผม เดี๋ยวจะพาดูของ ในตลาดนะครับ เป็นเมล็ด พืชต่างๆนะครับแบบไม่แห้งแล้วก็เป็นเครื่องสมุนไพรนะฮะ เยอะเลยนะฮะ
ครับก็มีตลาดปลาสวยงามด้วยนะครับผม นี่ก็เป็น ตลาดดอกไม้นะครับ สวยเหมือนกันครับ
ครับมั่วไปมั่วมาก็ตรงนี้ก็มีตลาดดอกไม้ด้วยนะครับผม
ตลาด อืม
สวยงามมากเลยครับตรงนี้ ดอกไม้มีแต่สวยๆเลยครับ มีตลาดปลาแล้วตลาดขายของแล้วมีร้านอาหารนะครับ อยู่ข้างบน
ใหญ่มาก
ครับผม เป็นตลาดขายส่งนะครับ นี่ฮะ
สวยนะ
ดอกไม้เพียบเลยนะครับ
สำหรับเพื่อนๆคนไหนอยากไปนะครับเนี่ยผมก็จะถ่ายรูปชื่อตลาดมาให้ดูนะครับ ใครสนใจก็ search เข้าไปดูนะครับผม
ตอนนี้เราก็มารอรถเมล์ต่อนะครับ นั่งไปไม่รู้ไปไหนแล้วเราก็นั่ง
ยังไม่รู้เลยค่ะว่าจะไปไหน
เราก็นั่งไปเรื่อยเปื่อยเพราะเรามันเป็นภาษาจีนเราก็ไม่รู้ว่าตรงไหนเหมือนกัน ว่าจะไปตรงไหนตรงไหนตรงไหน แล้วก็เพราะว่ารถเมล์นี้ไม่มีภาษาอังกฤษนะครับ จะมีแต่ภาษาจีน เราก็อาศัยมั่วไป ตรงไหนเพราะว่าตรงไหนสถานีไหนบนรถ รถเมล์เขาจะมีบอกนะครับ ว่าสามารถเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าได้ เราก็ลงตรงนั้นนะครับ ครับผม นั่งไปเรื่อยๆชมบรรยากาศไปเรื่อยครับผม ไม่รู้เหมือนกัน
เป็นรถเมล์ไฟฟ้าที่เซินเจิ้นนะครับ เราก็เพิ่งเจอครั้งแรกเหมือนกันนะครับ
ครับเดี๋ยวเราจะนั่งสาย เอ็ม สามหนึ่งสองนะครับ ครับผม จะนั่งรถเมล์เล็กกันนะครับ สองหยวนครับ สามหยวน โอ้ โอเคครับ
到哪里啦？我坐公交很快。
หาที่นั่งกันนะครับ เข้ามานั่ง เป็นไงบ้างครับ
我坐公交很快到了。
นั่งรถเมล์เล็ก
น่ารักดีค่ะ
น่ารักดีนะฮะ
ฮ่องกงก็ไม่มีเมืองไทยก็ยังไม่มี
อ่าเป็นรถไฟฟ้านะครับ
预计到达下一站还有三分钟。
ตอนนี้เราก็มาลงสุดสายเลยนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปนั่ง รถไฟฟ้ากันดีกว่าครับ ลงอุโมงค์ได้แล้วนะครับ อ่า เป็นอู่รถเมล์นะครับ
ครับเราก็จะลงรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับ ไปที่สถานีรถไฟเหล่าเกียไปเดินแถวตงเหมิน Food Street นะครับผม ไปดูบรรยากาศช่วงเดือนเมษายนนะครับ ช่วงต้นๆเดือนเมษายนนะครับ ที่เราไป กันนะครับผม
ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ตรงเหมือนนะครับ มากินหมาล่ารสแซ่บนะครับผม ร้านอะไรนะ
หลกหับเลยค่ะ
ร้านหลกขับหลีนะครับผม ร้านประจำนะครับผม นะฮะกำลังเดือดปุดๆเลยนะครับหมาล่า แล้วก็เป็นเนื้อ
กินสองสองคนแล้วกินเยอะขนาดนี้นะที่ฮ่องกงกินไม่ได้เลยนะ
ครับ ราคาถูกกว่าฮ่องกงนะครับ
ครึ่งหนึ่ง
ใช่ อยู่ฮ่องกงนี่เป็นพันกว่าเหรียญนะครับนี่นี่ไม่กี่ร้อยเหรียญเอง ก็ถือว่าโอเคนะครับ วันหยุดมาเดินพักผ่อน อ่าหาอะไรทานกัน ราคาถูกๆครับผม
น้ำตักน้ำตาลผสมน้ำผึ้งอยู่ข้างใน อร่อยนะ
ทานอาหารเสร็จแล้วเราก็จะไปเดินหาอะไรทานกันจุกจิกนะครับ เป็นพวกผลไม้นะครับผม เราก็เดินดูตลาดกันนะครับผม นี่ครับเขาขายของใส่ท้ายรถกันอย่างนี้เลยนะครับผมนะครับ มีน้ำอ้อยด้วยนะครับ โอ้ ครับ บริเวณนี้ก็จะเป็นโซนขายเสื้อผ้านะครับ เราสามารถเลือกดูเลือกชมได้นะครับ เป็นเสื้อผ้าแบบส่งแบบปลีกก็มีนะครับผม ใครที่สนใจมาหาสินค้าไปขายที่เมืองไทยก็ มาที่เซินเจิ้นได้ครับ ที่ตงเหมินนะครับผม ครับ ตรงนี้ก็เป็นพวกดาว ติ๊กต็อก นะครับผม เขาก็จะมา ไลฟ์สดกันนะครับ ตามถนนหนทางถนนคนเดินต่างๆนะครับ ที่เซินเจิ้นกำลังบูมมากเลยนะครับผม นะฮะ ก็จะมีคนมุงดูก็จะไลฟ์สดนะครับ เพิ่มยอดวิวนะครับผม นะฮะ
这是一曲传统的舞步，让我来弹奏这一段仙子。来吧来吧，我们单光单光，来吧我。
ครับ ถ้าเพื่อนๆชมคลิปเราแล้วนะครับ ถูกใจครับ สามารถ สนับสนุนค่าขนมเราได้นะครับ โดยการกด Super Thanks นะครับ หรือ กดไลค์กดแชร์ก็ได้นะครับผม